สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2565 นะคะ การดูดวงนี้เนาะหมอนิ่มจะดูในเรื่องการงานสุขภาพความรักคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนโสดสนิทนะคะ ในด้านโชคลาภและด้านสุขภาพนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนของหมอเนาะการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ ขอหมอนิ่มเปิดไพ่สักครู่ค่ะ อันดับแรกเราจะมาดูเรื่องการงานเลยนะคะ ในเดือนนี้การงานค่อนข้างไปได้สวยนะคะ อะไรที่มันติดขัดเมื่อเดือนที่แล้วหรือ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มันจะลุล่วงผ่านไปด้วยดีนะคะ แต่ระวังคำพูดคำจาหรือการมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายนะคะ ต้องเก็บอารมณ์หรือบางทีบางครั้งเราทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านมาแล้วอาจจะไปลงกับคนที่ทำงานได้ให้ระวังตรงจุดนี้นิดนึงทำอะไรอย่าขาดตกบกพร่องด้านเอกสารนะคะ เช็คให้ละเอียดเรียบร้อยนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เอกสารนะคะ ต้องดูเช็คก่อนจะส่งให้นำถึงลูกค้าหรือตัวผู้รับนะคะ ต้องดูรายละเอียดให้รอบคอบนิดนึงเนาะมาดูสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วในเดือนนี้นะคะ จะมีความสวีทรักกันมากหวานแหววเนาะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเรื่องจะนำพากันไปดินเนอร์นอกบ้านก็ได้ หรือว่ามีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆจัดสังสรรค์กันในบ้านก็ได้ ก็จะเป็นการเสริมความรักความอบอุ่นมากขึ้น และระวังบางกรณีก็อาจจะมีปากมีเสียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆที่หมอบอกบางทีอาจจะมีการเคืองการขัดใจกันบ้าง คนที่รักเพศเดียวกันนะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนจะไปในมุมที่ดีมีความรักที่สดชื่นหวานหอมในไพ่ขึ้นมาอาจจะเป็นรักที่รู้สึกว่า puppy love ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ รักของเราไม่เก่าเลยก็ได้ที่หมอบอกสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีกรณีที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย คืออยู่ในกึ่งว่าเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบหรือแอบรักเพื่อนที่ทำงานก็ได้ในไพ่ขึ้นมารู้สึกว่าเขาเรียกอะไรรักกระปิดกระเปิดเดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบตัดสินใจไม่ถูกหรือว่ายังงงกับตัวเองว่าสรุปว่าเราจะรักเขาดีไหมหรือเราจะ take action โดยที่อยากอยู่คนเดียวกลับมารักตัวเองอะไรสักอย่างประมาณนี้ถ้าคนที่เคยผ่านความผิดหวังเสียใจมาจะคิดวนซ้ำๆเรื่องเดิมๆเก่าๆนะคะ ที่หมอบอกเนาะมันมีเกณฑ์ที่ทำให้เราเครียดกังวลมากไประวังโรคซึมเศร้านะอีกอย่างหนึ่งที่หมอจะเตือนและสำหรับคนที่โสดสนิทในไพ่ขึ้นมา ช่วงนี้คุณมองหาความรักยิ่งรักตัวเองมากเท่าไหร่คนที่เข้ามาหาเราความใกล้ชิดก็จะดีมากขึ้น ปัญหาทุกการแก้ไขในด้านความรักจะแก้ไขภายใน1เดือนนี้ได้จะประสบความสำเร็จ หรือบางคู่บางกรณีเนี่ย ที่คิดจะเปิดใจพอเปิดรับปุ๊บเจอคนที่ดี คนที่ใช่ก็ได้ แต่คุณอาจจะปิดหัวใจตัวเองมานานมากเกินไปเลยยังจะเจอสิ่งที่มันยังไม่ใช่หรือยังไม่เหมาะสมที่หมอบอก ลองเปิดใจแล้วเปิดโลกทัศน์ดูคุณจะเจอคนที่ดีเพราะโลกใบนี้มีคนที่ดีๆรอเราอยู่นะคะ ที่หมอบอกไม่ใช่เราคนเดียว ที่จะอยู่ในโลกใบนี้ที่หมอบอกมันมีทั้งคนและดีและไม่ดี อันไหนที่มันเป็นสิ่งเก่าไม่ดีมันผ่านพ้นไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไปเนาะที่หมอบอก ในด้านของ สุขภาพนะคะ หมอเตือนเกี่ยวกับระบบร้อนในนะคะ ลิ้นอักเสบ ระบบภายในอักเสบได้ในร่างกายนะคะ ตาหูจมูกปากนะคะ4 3 4อย่างนี้ที่หมอบอกไปและการปวดเมื่อยช่วงคอบ่าไหล่ต้นขาลามไปหมดเลยล้าวไปทั้งตัวก็ได้ในบางกรณีบางคนที่ทำงานหนักมากเกินไปเราระวังเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรหวัดเรื้อรังนิดนึงนะคะ อาจจะมีอาการเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลตัวเองดีๆในช่วงนี้เนาะในเรื่องการเงินนะคะ ในไพ่ขึ้นมาว่าช่วงนี้เงินที่เก็บหอมรอมริบได้อาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวมาก หรือว่าต้องไป support คนในครอบครัวหรือบางกรณีเจ็บป่วยดูแลรักษาพยาบาลนู่นนี่นั่นก็ได้ที่หมอบอกหรือบางกรณี บางครอบครัวต้องเกิดการผ่าตัดเกิดขึ้นในเดือนนี้ต้องใช้เงินก้อนก็ได้นะคะ หมอบอกเนาะและก็สิ่งที่หมอบอกในเรื่องของโชคลาภเนี่ยอาจจะได้มาจากบ้านเลขที่นะคะ หรือซื้ออายุของคนในบ้านพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะคะ จะมีโชคขึ้นมา แต่ถ้าทำบุญให้ท่านก่อนแล้วหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ถ้ามีโอกาสนะคะ ไปบริจาคนิดนึงในด้านของ น้ำนะคะ จะได้ไม่ขาดแคลนเรื่องการเงินโชคลาภแล้วก็เรื่องของแสงสว่าง ถ้าไปทำไว้จะดีมากที่หมอบอกนะคะ หรือไปบริจาคภาชนะการใส่กินถ้วยชาม จานชามกับวัดวารามเราจะได้มีเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ การดูดวงนี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวังหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะปลดหนี้หมดสินมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้เจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษาขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ